แฟชั่นรุ่นแม่ที่กลับมาเป็นกระแสในเด็ก Gen Z อีกครั้ง รู้ไหมว่าแฟชั่นเหล่านี้เคยฮิตฮอตในสมัย 20-30 ปีที่แล้ว ตัวอย่างแรกเลยก็คือเป็นกางเกงเอวต่ำทรงที่มันหลุดๆ หรือเรียกว่า baggy ที่เราเห็นเจนนี่ใส่ขึ้นเวทีเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเลยอะ original เลยมันมาจากนักโทษชาวอเมริกาที่เขาอะโดนห้ามใส่เข็มขัดทำให้เวลาเขาใส่กางเกงเนี่ยมันก็จะทรงหลุดๆลงมา เลยเป็นอิทธิพลที่ทำให้เกิดเป็นแฟชั่นของแก๊งฮิปฮอปและที่พีคสุดเลยคือปี 90 แฟชั่นเนี้ยถูกนำมาใช้ในหมวดของแก๊ง street สเก็ตบอร์ด แล้วก็แรปเปอร์ และอันที่ 2 ก็คือแฟชั่น Y2K เริ่มในปี 2000 ซึ่งยุคนั้นนะเป็นยุคที่เพิ่งเริ่มมีอินเทอร์เน็ต มีคอมพิวเตอร์ เป็นการ present ถึงโลกสมัยใหม่หรือโลกอนาคต สีที่จะใช้ซะส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นสีเงิน สี metallic หรือความเป็น glitter หรืออะไรที่มันดูโชว์ของล้ำๆยุคใหม่ และสไตล์แฟชั่นเลยก็จะเป็นพวกเสื้อ crop รัดรูป แล้วก็เป็นกางเกงเอวต่ำตัวโคร่ง และอันที่ 3 แฟชั่นที่ถูกเปลี่ยนจากฟังก์ชันกลายมาเป็นแฟชั่น ยกตัวอย่างเช่นกางเกงยีนขาม้า จุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากชุดเครื่องแบบทหารเรือของอเมริกา ตั้งแต่ในปีศตวรรษที่ 19 เขาดีไซน์ให้เป็นขาม้าเพื่อที่จะให้ทหารอ่ะพับกางเกงขาขึ้นได้ง่าย แล้วก็สามารถถอดออกได้ง่ายเมื่อเวลาตกน้ำและฟังก์ชันนั้นนะก็ถูกพัฒนาเปลี่ยนมาเป็นแฟชั่นของกระแสฮิปปี้ที่เอามาใช้เป็นจุดยืนในการต่อต้านสงครามเวียดนาม และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยมันคือเรียกว่า cycle ของแฟชั่นที่มันจะกลับมาในทุกๆ 10-20 ปี แฟชั่นในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันจะถูกวนกลับมา และถูกเอามาปรับปรุงให้เข้ากับสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นบางทีเสื้อผ้าของพ่อแม่เราในสมัยก่อนอาจจะถูกนำกลับเอามาใช้ใหม่ได้อีกครั้งนะคะ